นี้สุดยอดนะคะมหกรรมถนนข้าวคั่วของอำเภอเสิงสางเพราะว่าเราจัดเป็นประเพณีของเรามาสิบกว่าปีแล้วนะคะเพราะว่าตอนแรกเราก็จัดแบบว่าค่อยๆจัดค่อยๆจัดแบบเติบโตขึ้นทุกปีเลยนะคะก็ถือว่าเป็นมหกรรมสงกรานต์ของพี่น้องเสิงสางจริงๆนะคะว่า พื้นที่ต่างๆของแต่ละอำเภอไม่เหมือนกันแต่ว่าจังหวัดนครราชสีมาตรงนี้เราปักหมุดที่เสิงสางเพราะว่าเราจะทำเป็นแหล่งการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องชาวอำเภอเสิงสางด้วยก็อยากให้ทุกท่านมาเที่ยวเสิงสางกันเยอะๆนะคะในเรื่องของความปลอดภัยนะคะเราก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยตลอดเวลาเลยนะคะในระหว่างเล่นน้ำมาเสิงสางมีความสุขแล้วก็ มีสิ่งของมากมายด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทนะคะส่วนมากจะเป็นรีสอร์ทร้านค้าต่างๆเพื่อรองรับพี่น้องประชาชนซึ่งมาเที่ยวค่ะหนึ่งในนั้นเลยก็คือถนนข้าวคั่วของอำเภอเสิงสางนะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กให้ด้วยนะคะเพื่อเชิญชวนให้กับพี่น้องทุกพื้นที่ได้มาเที่ยวแล้วก็มาดูกิจกรรมว่ามีอะไรบ้างนะคะประเพณีต่างๆเพราะว่าจังหวัดนครราชสีมาของเราเมื่อเมื่อวานนี้เราก็ได้จัดในเรื่องของ ได้ไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลพระนารายณ์นะคะแล้วเราก็ยังมีตักบาตรในช่วงเช้านะคะแล้วก็ มีลอดซุ้มประตูพระด้วยแล้วก็ดังนั้นแต่ละอำเภอนะคะแล้วก็มีสิ่งโดดเด่นเพราะว่ารัฐมนตรีการท่องเที่ยวนั่นก็บอกว่าอยากให้โคราชของเราเป็นเมืองการท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องเราชาวจังหวัดนครราชสีมาด้วยค่ะ อ๋อถนนข้าวคั่วนี่ต้องขอบคุณนะคะพี่น้องท้องถิ่นท้องที่โดยเฉพาะเทศบาลเทศบาลตำบลเสิงสางนะคะเป็นอย่างสูงที่ท่านได้จัดเป็นของของท่านเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะร่วมกับ พี่น้ององค์กรทุกพื้นที่แล้วก็พี่น้องปกครองตลอดจนพี่น้องในส่วนของภาคเอกชนด้วยนะคะที่มาร่วมด้วยกันแล้วก็ทางท่านนายอำเภอแล้วก็ทางผู้กำกับด้วยค่ะเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดของเราได้ทันทีเลยนะคะเพราะว่าสงกรานต์เนี่ยเรารับรองจากยูเนสโกแล้วนะคะดังนั้นเราก็ต้องช่วยประชาสัมพันธ์นะคะว่าเสิงสางเรามีของดีอะไรถนนข้าวคั่วเพราะว่าเปรียบเทียบกับอำเภออื่นจังหวัดอื่นได้แน่นอนเป็นภาคเกษตรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลวงปู่สอนของเรานะคะก็อยากให้ทุกท่านทุกท่านมาท่านก็ได้ ดำริมาว่าหนึ่งในนั้นก็คืออำเภอเสิงสางของเราก็คือวันสงกรานต์ของเราให้เทียบเท่ากับอำเภอต่างๆในอำเภอของเราในการมาเล่นน้ำวันนี้นะคะแล้วก็ก็อยากให้ ทุกคนช่วยกันสอดส่องดูแลด้วยนะคะเพราะว่าสงกรานต์ทุกคนก็อยากมีครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นวันนี้ขอขอบคุณทางอำเภอด้วยแล้วก็ขอบคุณในส่วนของผู้ประชาชนเราอำเภอเสิงสางนะคะและที่สุดเลยนะคะโครงการนี้ ไม่มีเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีท่าน ว่านายกหน่อยไม่มีคำทำนะคะสาสุขเก๋ไหมคะคำนี้ มีโอกาสได้คุยกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะนายกหน่อยเล็กๆน้อยๆก็คือส่งความสุขก็คือศาสตร์สุขนะคะแล้วก็ฉ่ำฉ่ำทุกคนก็ฉ่ำไปหมดเลยมีความสุขแล้วก็ทุกคนก็จะได้มีแรงในการทำงานขับเคลื่อนต่อไปเพราะว่าเรามีความสุขในการปลดปล่อยในการที่ปีหนึ่งเรามีครั้งหนึ่งอย่างเมื่อกี้นี้นะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอชื่นชมนะคะทางทุกภาคส่วนจากหัวใจเลย ที่เราได้ร่วมกันจัดงานครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณนะคะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของความปลอดภัยเราอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีความรักความสามัคคีในองค์กรในอำเภอของเรานะคะก็ย่าโมนะคะแล้วก็ หลวงปู่สอนนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยทุกๆที่ทั้งไปและกลับนะคะ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดโครงการส่งเสริมสนับสนุนสืบทอดอนุรักษ์งานวัฒนธรรมประเพณีวันสงกรานต์เสิงสางนะคะสงกรานต์ศาสตร์สุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะศาสตร์สุขฉันธรรมณบัดนี้ขอบคุณค่ะ
กล่าวขอบพระคุณด้วยนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนท่านดรยนรดาครับนะฮะซึ่งจะให้
ขอบพระคุณค่ะ เอไอ ตีฆ้องแบบ เอ ไอ ค่ะ
เดี๋ยวท่านตีแบบนี้เป็นจอ
อ่า
เออเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเสียง
โอ้มาชุ่มฉ่ำแล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจไปด้วยกันค่ะกับงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ศาสตร์สุข
นะฮะเราจะเอาเวฟ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านด้านหน้า ขวามือเข้ามาได้เลยด้านนอกเข้ามาได้เลย
มาทุกท่าน standby ได้เลยค่ะแต่ว่า
คุณสุวรรณคูประทุมสิรินะครับจะเป็นผู้รับมอบนะครับเพื่อสนับสนุน
ใช่แล้วค่ะ
ปรบมือหน่อยแล้ว ใช่แล้วนะครับอ้าวพี่น้องสื่อมวลชน อ่า
เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยกล่าวขอบคุณทุกท่านแต่ว่ากัน
บางที
ขยับมาเลยจ้ะขยับมาใครอยู่ด้านนอกขยับมา เดี๋ยวขออนุญาตหนึ่งเพลงนี้นะ เดี๋ยวจะนานไป
ไปไปพี่น้องจ๋ามาหน่อยเร็ว
ขยับมาเลยขยับมาฝั่งนี้ขยับมา
เกงฟ้า
ไหนไหนอ่ะ
พี่สาวเสื้อขาวกางเกงฟ้า
ตรงนั้นล่ะเออ ขออนุญาตผู้ใหญ่ด้านบนเวทีสักครู่หนึ่งนะครับขออนุญาต เฮ้ย
ด้านข้างขยับมาอีกแล้ว
อ่า เดี๋ยวเราจะเวฟไปพร้อมๆกันกับเพลงด้วยนะฮะ
ซ้อมไหมซ้อมไหม
ซ้อมดิซ้อม เดี๋ยวขอเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวเรา
ของมหาชนเสิงสางอย่างแท้จริงค่ะพี่น้อง
เจ้ากลับหัวกุกนะครับท่าน
เกียรติทุกท่านด้วยนะคะ
แล้วก็รวม
โอเคค่ะอดใจรอแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ
อ่าช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตจุ๊บค่ะโอ้ย
งานกับเราแล้วก็มีกล้องวงจรปิดนะคะติดตั้งอยู่ทั่วบริเวณภายในงานค่ะกว่าหนึ่งร้อยตัวเช่นเดียวกัน
ครับผมใช่แล้วนะครับแล้ว
จะได้อุ่นใจกันไป
อ่านะฮะแล้วก็งดในเรื่องของ
ฉีดน้ำแบบเย็นๆฉ่ำๆให้ด้วย
ครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เสร็จสิ้นเสร็จสิ้นนะฮะที่สามทุ่มตรง
ได้ ถูกต้องนะคะอ่า
เนาะนะฮะ
ให้พื้นที่ตรงนี้เป็นเฮ้ย ยัง ยังไง ยังไง อยากขอดีนะ
เดี๋ยวขอขอ
ฝ่ายทอร์นาโดของเรา
ฮะ
เตรียมตั้งเป้าแล้วเล็งไปยังที่กัด
เดี๋ยวรอ
เป้าหมาย
เปิดอา
เต้นเฉยๆเถอะ
เออ
เฮ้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 เอโรบิกมาเฮ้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 